ต่อไปนะครับก็จะเป็นผลการวิเคราะห์ นะครับ ผลจากการพยากรณ์คุณภาพอากาศนะครับแล้วก็ดัชนีทางอุตุนิยมวิทยานะที่มีผลต่อคุณภาพอากาศนะครับ ซึ่งจากผลการวิเคราะห์นะครับเราก็จะเห็นว่า ในเวลากลางคืนนะครับโดยเฉพาะคืนนี้นะครับแล้วก็คืนถัดๆไปเนี่ย การระบายอากาศก็ยังแย่อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจากผลการวิเคราะห์นะครับในวันที่ 14 15 การระบายอากาศจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับประมาณ1ช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับดังนั้นจากผลการพยากรณ์ว่าดัชนีการระบายอากาศที่จะดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คาดว่าจะช่วยในการระบายฝุ่นควัน PM 2.5 ให้มีระดับความเข้มข้นที่ลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็คงต้อง อัปเดตผลการพยากรณ์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยในเรื่องของฝุ่นนะครับต้นฝุ่นแหล่งกำเนิดใหม่นะครับที่จะ มาสะสมในพื้นที่เราด้วยครับ ดังนั้นสรุปสถานการณ์ก็คือช่วงวันที่ 14-15 มีแนวโน้มจะดีขึ้นครับ ในส่วนของทิศทางลมนะครับมันก็แปรปรวนไปในแต่ละช่วงเวลานะครับในช่วงเวลา ตั้งแต่บ่ายจนถึงประมาณก่อนเที่ยงคืนนะครับทิศทางลม ในช่วงที่ผ่านมารวมถึงในวันสองวันนี้ก็ยัง พัดในลักษณะที่จากทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกแล้วก็ มีบางช่วงเวลาที่ ไหลเข้ามานะครับหรือเคลื่อนที่เข้ามาในพื้นที่แอ่ง Chiang Mai นะครับซึ่ง เมื่อพิจารณาในเรื่องของแหล่งกำเนิดนะครับ จากข้อมูลดาวเทียมแหล่งกำเนิดในช่วง2วันที่ผ่านมาก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับแหล่งกำเนิดก็น้อยลงนะครับดังนั้นจากปัจจัยในเรื่องของแหล่งกำเนิดนะครับปัจจัยในเรื่องของ ทางอุตุนิยมวิทยานะครับก็คาดว่าวันที่ 14-15 ก็มีแนวโน้มน่าจะดีขึ้นครับ เหมือนเห็นแท่งว่าจะเกิดขึ้นในบ่ายวันนี้นะครับแต่ที่เราอัปเดตมาเรื่อยๆแท่งฝนก็หายไปแล้วนะแล้วก็พิจารณาในเรื่องของความชื้นเนี่ยนะครับก็คิดว่าโอกาสในการเกิดฝนก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ส่วนผลการพยากรณ์อัปเดตบ่ายวันนี้ว่ามีโอกาสมีฝนหรือเปล่าเดี๋ยวผมอัปเดตทางคณะทำงาน
ตอนนี้ต้องดูแห่งชาติ ไป
ว่าถามว่าที่มาของฝุ่นหรือว่าฝุ่นต่อสุขภาพคะ
ที่มาของฝุ่นครับ ที่ทำแทน
คือจะให้ทางสาธารณสุขเราช่วยบอกให้ใช่ไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวจะได้แจ้งไปก็ได้ค่ะ
ได้ครับถ้ามี
4 4 15
เราก็ ท่านผอ.สมคิดคะในเรื่องของการรายงานสถานการณ์หรือแหล่งกำเนิดฝุ่นหรือที่มาของฝุ่นเนี่ยบางทีสาธารณสุขอาจจะไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่แต่ว่า พื้นที่สำหรับในการป้องกันฝุ่นนะคะก็ในทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะแล้วก็โรงพยาบาลจะจัดเตรียมพื้นที่ปลอดฝุ่นให้สำหรับประชาชนนะคะแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยนะคะ ในส่วนของบ้านเรือนโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน